สวัสดีพี่น้องเอฟซี วันนี้จะมาดูสวนของเสี่ยบุญส่งครับ เห็นว่ามีดอก มีดอกออกหน้าฝนครับพี่น้อง ว่ามีดอกออกหน้าฝนก็เลยจะมาดูครับ ดอกจริงๆ ครับนี่ ดอกหน้าฝนครับ ใครว่าทุเรียนนี่ต้องกักโศก ไม่ต้องกักแล้วครับพี่น้องนี่ ดอกเต็มต้นเลยครับนี่ ก็เหยียดตีนหนู จะกินเป็นมะเขือเล็กแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้ ดอกดกอยู่ นี่ครับ โอ้ เข้าท่า นี่ครับพี่น้องเอฟซี มีทุเรียนออกหน้าฝนเฉยเลย แปลกแปลกแปลก ใครว่าต้องการแล้งมันบ่แม่นได้นี่ ฝนคักๆ พี่น้อง นะครับพี่น้อง เจ้าของสวนครับ เสี่ยบุญส่งครับ เดินดูสวน เป็นไงเสี่ย
ครับ สวัสดีครับ
เป็นจังได๋ ได้ข่าวว่าทุเรียนมีดอกหลายต้นเลย
ครับ หลายอยู่
หลายอยู่ ไปฉีดยา มีโดนยาตัวไหนคือดอกออกนานเลย
มันออกเองมัน
โอ้ มันคือดื้อคือมึนแท้ หน้าฝนก็ออกวันนี้ไหม
เดี๋ยวเดินลงลุง
โอ้ย เจ้าของดีใจเห็นทุเรียนดอก นี่เป็นยังไงนี่ ฉีดยาตัวไหนนี่คือมันออกดอก
รอบที่แล้วมันบ่ติดครับ
อ๋อ มันติดแล้วมันร่วงหรือว่า
มันร่วง ติดแล้วมันร่วง มันนี่มันก็เลยใบมันก็สุดแล้วก็เลยสวย
อ๋อ มันก็เลยได้
มันออกเองมัน
โอ้ นี่ก็ โอ้ ได้คักอยู่ด้วยนี่
ครับ
มันเป็นจากต้นไหนไปดูดิ ไปดู
เป็นหลาย
มันคิดว่าจะตั๋วได้นี่ อีหลีเลย
หลาย พูน พูน
บ่ ไอ้ต้นนี้รู้เห็นอยู่ว่าหลายในไอ้ต้นอื่นน่ะ
มา มา
คิดว่าจะตั๋วไหน ไปดู ไปดู ไปดู
มา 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 มา
ไม่เชื่อนะเนี่ย ไม่เชื่อเลยมาดูพี่น้องนี่ ว่ามันของแท้หรือของเล่น อีหลีเลยบัดนี้
ของแท้ ของแท้
ของแท้ ไอ้ต้นนี้ก็มีอยู่บ่
ครับ นี่กำลังออก กำลังแตก
ไหนต้นนี้นะ
กำลังแทง
ไหน โอ้ นี่นะ
กำลังแทง
บ่แม่นยอดตัว
บ่แม่น นี่ดอกเด้นี่
โอ้
ดอกกำลังแทง
โอ้ แม่น แม่นอยู่นะ โอ้ แปลกจริงหนอ ขนาดแต่ง นี่แต่งกิ่งไม่กี่วันได้นี่
ครับ
มันคือออกดอก
มันจะแต่งแล้วหั่น
เออ เพิ่งแต่งไม่กี่วันเนี่ย ดูรอยอะไร
ใบมันสมบูรณ์
อ๋อ มันสมบูรณ์
อย่าไปได้ยา ต้น
ได้ยาเทวดาตัวไหน
ยาบ่
นั่นแหละ
ยาปกติทั่วไป
โอ้
ยาทั่วไป
เอาให้มีกาแฟด้วย
เดี๋ยวมาเสริม
ซื้อเขามาหรือว่าเพาะเอง
ซื้อ
ต้นจักบาท
13
ต้น 13 บาท ซื้อกันไหน
ซื้ออยู่ท่ามาปิง
โอ้ มีกาแฟเพาะด้วย
นี่
พันธุ์อะไร
โรบัสต้า โรบัสต้า
โรบัสต้า โอ้ ไปแล้วไปดูดิ โอ้ มาขโมยนี่ทุเรียนดอก
นี่แต่งหอยจะแต่งแล้ว
ป่าบุญส่งแห่งสตงบน
หอยจะแต่งแล้วนี่
แต่งแล้วก็มีดอกยัง
กำลังออกนี่
กำลังออก เอ้า ก็เพิ่งแต่งอยู่ไม่มาๆ
นั่นแหละ แต่งใหม่
เออ คือไปแต่งเข้าหน้าฝนน้ำมันนี่
มันก็เป็นทั้งดอกทั้งกิ่งทั้งงานนี่บ่ทันได้แต่งนี่
อันนี้ก็ยังไม่ทันได้แต่ง
นี่ออกมายาวแล้วนี่
โอ้ ไหน ไหน ไหน
ออก มันก็ออกบ่ถึงกับมากอะ
เออ มันออกได้ยังไงพี่น้องเนี่ย มันหน้าฝนคักๆ ครับพี่น้อง ไม่ได้ฉีดสาร ไม่ได้อะไรกระตุ้นซ้ำ
บ่ได้ฉีดหยังเลย
ไม่ได้ฉีดยา ฉีดแต่ยาปกตินั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้เปิดตาดอก ไม่ได้อะไร
นี่กำลังออก บ่ทันได้แต่งซ้ำนี่
นี่ดิ โอ้ อีหลีของเพิ่นนี่ โอ้ เป็นดอก อีหลี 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 เป็นเสียเลย โอ้ ได้เดือนมกรากุมภาพอดีเลย
ครับ นี่ละ นี่ต้นนี้มันหลายนี่ เต็ม
รุ่นนี้นะ รุ่นนี้ละ รุ่นล้านแตก <laughs> รุ่นล้านแตก รักษาไว้ให้ดีเด้อเนี่ย
นี่
เออ รุ่นล้านแตก รุ่นนี้ละนี่ โอ้ สวนก็อลังการเลย
มีหลายอย่าง พริกบ่ทันได้ลก
พริกก็หลาย ได้เก็บขายออกไหมพริกนี่
ขายอยู่
โอ้ นี่ครับ ดอก ดอกจริงๆ ครับ ไม่ใช่ดอกเล่นๆ ครับ ของจริงครับ ไม่ใช่ตัวแสดงอะ
บ่ทันได้ฉีดยาทำได้นี่
นี่นะ
โอ้ แต่ว่าดอกสมบูรณ์ โอ้ ดูเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งทุกมาเลย อันนี้สมบูรณ์มาก
สมบูรณ์ สมบูรณ์ ต้นก็สมบูรณ์ดี
ครับ
นี่จักวันแล้วที่ยังไม่ได้ฉีดยานี่
เป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนแล้ว ไม่จะพร้อมๆ กันนะ แต่ว่าดอก โอ้ สะออนดอกพี่น้องเอ้ยนี่ จะได้แต่งดอกอยู่ได้นี่ แต่ฝนแล้งก็แต่งดอกซะ
นี่แต่งอยู่
เพราะว่ามันออก
บ่ทันได้แต่งกิ่ง
มันออกปลายกิ่ง
ตัวนี้บ่ทันได้
นี่กิ่งนี่ก็คือบ่ตัดทิ้งซะเลย
ยังบ่ทันได้แต่งกิ่งเลย
ตัดทิ้งซะนี่ นั่นน่ะ นั่นเด้ นั่นเด้ เหยียบกันเรียบร้อยหั่นแล้ว เผลอเหยียบอะ โอ้ ดอกจริงๆ นะพี่น้อง ไม่ได้ยะ ไม่ได้เปิดตาดอก ไม่ได้อะไรเลย ขึ้นออกเอง
ออกเอง
มันมีออกด้วยวันนี้แม่ ปาด เข้าท่าอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ดกเลย ดกครับ ดก ชุดนี้แหละชุดล้านแตก ไม่ใช่ตลาดแตกนะ ชุดล้านแตก
นี่เนาะ ไปปลายเห็นว่าดอกเต็มอยู่
เป็นทุกต้นต้นนี้ไหม
อันนี้บ่ทันได้แต่งกิ่งนี่
เออ มันนี่ยังบ่ทันได้แต่ง ยัง
แนมบ่เห็น
แต่ก็ดอกเต็มเลย
อ๋อ
เอ้า
ตัวนี้บ่ทันได้แต่ง แม่นเบิดทุกต้นแล้วนะ ของพุ่นแม่นเบิดเลย
เป็นหมดเลย
เออ
ติดดอกหมดเลย
แม่น
โอ้ ไหนไปตรงไหนอีกที่เดินง่ายๆ นี่
ข้างบน
หาหม่องเดินง่ายๆ นะ โอ้
มา มา มา
สวนไหม
สวนแน่นอนปะ
แน่นอน แน่นอน <laughs> ยาเต็ม โอ้
อันนี้ก็
กล้วยก็เต็ม ยาก็เต็ม
ตัวนี้ก็
อันนี้สะเดาซื้อมาปลูกเรื่องไงนี่ สะเดานี่ปลูกเกิดเองหรือซื้อมาปลูก
ซื้อมาปลูก
ต้นจักบาทนี่สะเดานี่
อ้าว ต้นละ 50 บาทบ่
โอ้
ซื้อมาสามต้น สามต้น 200 นี่
ครับ ต้นสะเดาหวาน เอ้ย สะเดามัน
ไอ้ที่ถืกต้มเนี่ย บักม่วง บักม่วงเบาน่ะเห็นไหม
ม่วงเบา
เอา เขาว่าบักม่วงเบาบักม่วงเบาใต้สุราษฎร์ปะนะ
ก็เบา เออ นี่นะ
สามต้น 500 เป็นบักม่วงอิหยังบ่
โอ้ ม่วงเบา คือผมไปเอากระสวน ม่วงเบาไป
โอ้ย บ่รู้แล้ว
เต็มหมดกระสวนเบี้ยมากมาย เอามาโลด ไม่ต้องซื้อซ้ำ
ได้
ตัวนี้ ได้ ตัวนี้เป็นดอกไปนี่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน ตัวนี้บ่ทันแต่ง
ตัวนี้ยังไม่แต่ง เท่ากระสวนเลยนี่
เอาบ่ทันแต่ง
ปื๊ดยุงหลายเถอะ
หลายอยู่ มันต้อง
ยุงหลาย ยุงหลาย โอ้ เสี่ยบุญส่งนี่
มา
อีหลีตัวนี้ บ่แม่นอีเล่นเด้นี่
ต้นนั้นก็บ่ทันแต่ง
โอ้ แต่ก็ออกดอก
แม่น อันนี้ได้มาจากเสี่ยแสนนี่
อ๋อ อันนี้อะไรนะ
ไอ้หยังวะ
ไอ้หยังวะ ที่ว่าดอกสีชมพู
นั่นละ นั่นละ ไอ้หยังอะ
มูนซังคิงบ่แม่น หยังวะ อะไรดอกจำไม่ได้เลย ที่ว่าดอกสีชมพู
ไอ้หยังนอ แดงอินโด
เออ แดงอินโด
ได้สองต้นเนี่ย ท่านที่ว่าต้นหนึ่ง
โอ้
นี่ที่เพิ่นเอา เพิ่นให้พันธุ์มาเสียบ พันธุ์มาเสียบ
ติดเฉยเลย
เออ ติด
แดงอินโด ผ่าน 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 อุ๊ย ไหน ไปตรงไหนอีก โอ้ ต้นนั้นก็ปาด โอ้ ปลูกพริกหลายตัวนี้ ได้ขายไหมนะพริกนี่
ขาย
โอ้ ขายโลจักบาท
107
ปาด ได้ราคาดีตัวนี้ไหม โอ้ ก็สวนเสียบบ่ติดว่ะ
เสียบยอดเบิดเลย
โอ้
น้อยๆ รุ่นใหม่มีแต่เสียบยอดเบิดเลย
โอ้
นั่นก็แม่นนะ ต้องก็แม่นนะ
นั่นน่ะ
เออ เสียบยอด
โอ้ ก็สวนเสียบบ่ติดไหม เอามาทาบก็ไม่ติด
เสียบ
เสียบไม่ยากแล้วแต่มันไม่ติด
นี่ต้นนี้เต็มต้น สั่งออกอยู่นี่ขนาดน้อยเลย
ไปด้วยแล้วนะ ไม่ มันจะสั่งบ่เนาะ
ดอกอีกเสย
โอเค โอเค นี่ต้นนี้แต่งยังนี่
ยังบ่ทันแต่ง
ยังไม่แต่ง คือดอกหลายแท้
นี่แหละ ใบมัน เอ้า เห็นปะ
มันมีเชือกด้วย แล้ว
เชือกบ่ทันตัดอยู่
เอา แล้วปีที่แล้วมันติดหน่วย
ติด ติดหลาย
ติดหลายบ่ต้นนี้
เออ ติดหลายกันติ
เอ้า คือมัน เอ้า
นี่เชือกยังบ่ทันได้แต่งออกอยู่
ปาด
มาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ ต้นนี่ อู้ เอ้ย เอ้ย
เอา เอา
นี่
ก็แปลกอะพี่น้องดูว่า
นี่
ติด ปีที่แล้วติดจักลูกอะไอ้
โอ้ เต็มต้นเลย
เต็มต้นเลย
เห็นว่าเชือกฟางบ่ทันได้ตัดออกอยู่นะ
มันป่วยมันอะไรไหมน่ะ
บ่ เอ้า ไม่ป่วย
ไม่ป่วย
บ่มีโรค บ่มีหยังเลย
เออ นี่แหละ ทุเรียนมันรักเจ้าของ มันเลยเป็นลูกเป็นดอกให้เจ้าของ ตอนนี้เราลุ้นเอาครับ
นี่บ่ทันแต่ง นี่กำลังออก
มกรา กุมภา โอ้ ดอกเต็มต้นเลย เชือกยังบ่ทันได้ตัดเลย ในเกี่ยวแหนงออกให้ชัดๆ นี่นะ โอ้ ซื้อมาจากไหนเคียวนี่คมดีแท้
สั่งเอาทางเฟซ
จักบาทนี่
100 เล่มละ 100
โอ้ เขาท่าอยู่ด้วยนี่
คมดีคือหยังนี่
เออ เล่มละ 100
เออ
เออ เดี๋ยวสั่งให้สั่งจากอันดูมาแต่งแหนงทุเรียนได้สวย
แต่งดีตัว คมดีตัว
เออ เออ เขาท่า เขาท่า เออ เนี่ย ดีกว่าใช้ตะขอเด้เนาะ
ครับ
มีไหมกับบ้านมีอีกบ่
บ่ มีอันเดียวนี่แหละ
โอ้
สั่งได้
สั่งได้เลย จักวันได้นี่
3 มื้อ
ใช้ได้ ใช้ได้เลยของเสี่ยเนี่ย โอ้ เสี่ยบุญส่ง มาขโมยมีทุเรียนดอกเป็นไง นี่เลยพี่น้อง
โอ้ อย่างงาม
ดอก
บ่ทันได้ฉีดยา จริงๆ เลยครับ บ่ทันได้ฉีดยาทำเลยนี่
นี่นะ โอ้ ดอกเต็มต้นเลย แต่จริงๆ มันฝนแบบนี้บ่เป็นตาแต่งดอก
นั่นแหละ
ว่าเชื้อรามันจะเข้าไหม
นั่นแหละ เลยบ่แต่งนี่ เออ เลยปล่อยไว้ก่อน
มันบ่เป็นตาแต่ง
นี่
เอาไว้ก่อน
นี่
โอ้
ดอกสุดยอดเกินที่
นั่นแหละ โอ้ อีหลีตัวนี้บ่แม่นอีเหล่น
อ๋อ ตัวนี้ บ่แม่นอีเหล่นเด้
ยาก็ฉีดธรรมดา ไม่ได้เปิดตาดอก มันออกเอง
บ่
มันสมบูรณ์แล้วมันก็ออกเอง มันไม่ต้องรอหน้าแล้งซ้ำพี่น้องเอ้ยนี่
เออ
เออ มันแปลก
นี่ต้นพูนอีกมา
ไปดู ไปดูให้
ทุกต้นเลย
เห็นกับตาเลย
ทุกต้นเลยแหละ
ทุกต้น ต้นนี้แม่ อ้าว
อ้าว
อ้าว เสี่ยนี่ มาขโมยแล้วเสี่ยนี่ เออ ไหน ตรงไหนอีก ตรงนี้บ่ อันนี้ต้นติดยังนี่
ติด อันนี้ติดหลายนี่ หลายหน่วย
แต่บ่มี แต่ตอนนี้ไม่ได้ติดดอก
ตอนนี้บ่ทันออก
ไม่ได้ฉีดยาจริงๆ นะ
บ่
ไม่ได้เปิดตาดงตาดอก
นี่กำลังออกเห็นไหมน่ะ กำลังจ่อ
นั่นแหละ เอ้า
เบิ่งใกล้ๆ น่ะเนี่ย
มันสะสมอาหารไว้หลายเด้พี่น้องเอ้ย
ใบมันสวย
อันนี้ถ้าได้รอบนี้แล้วรอบหน้าบ่ต้องเอาแล้วเด้อนี่ มันเบิ่นแล้ว
นี่เบิ่งต้นนี้เต็มต้นอยู่นี่
ไอ้ต้นเนี่ย
อ๋อ ต้นนี้ของห่างก็ตัดไป 10 กว่าหน่วยกันเด้อนี่
เนี่ย โอ้
นี่ เห็นบ่ ใบมันเป็นมันเลย
ปีนสวนนี่แหละมันแปลกเพื่อนอยู่
นี่บ่ทันได้แต่งยา บ่ทันได้ฉีดอิหยังเด้นี่
นี่แหนงยังไม่ได้แต่งเลยพี่น้อง ออกดอกอีกแล้ว
เต็มต้นอยู่ มีทุกงา
มะเขือพวงน้อยครับ เป็นมะเขือพวงเล็ก มีทุกกิ่งครับ ถ้าว่าเป็นต้น เป็นกิ่งสองกิ่งพอได้ว่า อันนี้เป็นทุกกิ่งพี่น้อง โอ้ จะว่ามันจะสั่งลาก็บ่แม่น มันก็สมบูรณ์ครับพี่น้อง มันสมบูรณ์อย่างคักเด้ ทุเรียนสมบูรณ์อย่างคักอยู่พี่น้อง ปีที่แล้วได้ไอ้น้ำ ไอ้รอบตัดที่ผ่านมาได้จักตัน
สวนนี่บ่
นั่นแหละ
มันได้บ่หลายนี่แหละ มันก็เลยเป็น
โอ้ มันก็เลยเป็นให้อีก
ผลผลิตมันบ่เต็มที่อ่ะ
โอ้ มันก็เลยเป็นให้ โอ้ ครับ มันกลัวเจ้าของสวนร้อง มันก็เลยออกให้อีก มันรักเจ้าของสวน
ของหันมันได้โลละ 100 รอบนี้มันติด 200 กว่าบาท
โอ้ย <laughs> 200 กว่าบาทได้เข่งหนึ่ง <laughs> เหลือนั่นโล 60
โอ้ หลายตัน หลายตันนี่ หลายตันเลยนี่
เออ บ่ ไอ้ 200 กว่าบาทอะได้เข่งหนึ่ง
บ่เด้อ
โล 60
บ่แม่น
โอ้ย
ทั้งหมดแหละ ทั้งหมดเลยทุกลูก
โอ้ย ลงไปทำโพดก็โพดเนาะ ซื้อโลละ 105 บาท ไปซื้อหาง 60 บาท คัดไปคัดมาแต่เบอร์หาง 60 บาท ไอ้เบอร์ 105 บาทได้สองเข่ง <laughs> คันรถหนึ่ง โอ้โห คักคัก อันนี้ก็จะได้ราคาดีอยู่ ตัด
ของแท้ นี่แหละของแท้
นี่แหละ ตลาดต้องการรุ่นนี้แหละ
เห็นใบบ่ เขียว
ใบมันดีอยู่ ใบ ใช้ยาตัวไหน
ก็
สั่งมาทางเฟซบ่
บ่ ก็ยาทั่วไปนำร้าน แล้วแต่
ยาทั่วไป ถึงเราฉีดตามอาการ
ครับ
สรุปเรามีจักต้นอีกที่ดอกๆ นี่
โอ้ 100 กว่าต้นอยู่
โอ้ ต้นละ 20 ลูก พอไม่ต้องเอามาก เอาต้นละ 20 ลูก
ครับ
100 กว่าต้น โอ้ คมดี ให้สั่งให้จักอันอยู่นี่ คมดี คมดี ดีกว่าใช้ตะขอไอ้นั่นไง ตะขอนั่น
มันแข็งด้วยนะ
เออ มันแข็ง แล้วมันเข้าง่าย
แม่น
โอ้ คม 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 ได้ลับบ่นี่
ลับ
ลับกับหินกับหินเจีย
ลับกับหินธรรมดา
อ๋อ คมดี คมดี
นี่ก็เสียบยอดนิดหนึ่ง กำลังงาม เบิ่ง
เนี่ย เออ ไปเสียบให้กระสวนให้แน่ไปยัง
เดี๋ยวไป เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวสิ บ่ยากเลย
เออ นั่นแหละ เขาว่าบ่ยาก บ่ยาก แต่กระสวนเสียบบ่ติด
บ่ยาก บ่ยาก ฝึกมา ฝึกวิทยายุทธมา
โอ้
ไอ้ที่ว่าต้นน้อยๆอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวมาทาบได้นั่น
โอ้
ทาบก็ติด
นี่ทาบก็ไม่ติดไง
ต้นใหญ่ๆก็ทาบติด
โอ้ นี่จักทาบเมื่อไรนี่
ปีหนึ่ง ปีเดียว
ปีหนึ่งเหรอ
ปีเดียวนี่
โอ้
ปีเดียวท่วมหัวแล้ว
แม่นแล้วใหญ่แล้วนี่
เพราะว่าโคนเม็ดมันใหญ่เด้
โอ้
โคนมัน 2 ปี
ถ้าต้นใหญ่กว่านี้ได้ไหม ใหญ่
ได้ ได้เบิด ได้เบิด แต่ว่าต้องเอาถุงอะ
ก็ทาบถุงนี่ที่นั่น หลายต้นก็บ่ติด
ทาบถุงก็ติด
โอ้ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ต่อทาบกิ่ง
นี่แต่งไว้แล้ว สวย
สวย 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 โอ้
ท่วมหัวเลย ท่วมหัวยื่นมือเลย
แม่น แม่น แม่น
3 เมตรละ
ไปดู
อันนั้นก็แม่น
ไปดูต้น ไปดูต้นสวยๆ เอากล้วย คือเห็นสุกหลายแท้ กล้วย กล้วยตายนี่
กล้วยตาย เขามาซื้อ
โอ้
มีแต่ตัดไปแจกงูกิน
ไม่เอาไปญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นเขาส่งญี่ปุ่นได้เด้ เห็นเขาว่า
อ๋อ ก็บ่รู้แหละ
เมื่ออะไร เมื่อ 10 ปีที่แล้วเขาบอกว่าให้ส่งญี่ปุ่นได้
บ่รู้แล้ว
เอาแต่เรื่องอดีตมาคุยปัจจุบันเลย บ่ได้ขายจักทีว่าดิ โอ้ กล้วยก็หลาย ทุเรียนก็ โอ้ เข้าท่าของเสี่ยอยู่นะ โอ้ ขึ้นยากอยู่ครับ ฝนตกลื่น นี่ครับพี่น้อง ชุดนี้ไม่ได้ออกครับ ชุดนี้กำลังออกยอดใหม่ ชุดนี้มันติดหน่วยหลายครับ เลยไม่ได้ออกดอก ไม่ได้ออกดอกประมาณ 30 ต้นครับ 100 กว่าต้นนะ ออกดอกใหม่หมดเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ สมบูรณ์ครับปีนี้ของเสี่ยเขา เสี่ยบุญส่ง สมบูรณ์ครับปีนี้ เนี่ย เสี่ย จริงเนี่ย ทีหลังอะ ถ้าเห็นแล้วตัดทิ้งเลยเนี่ย เอาไว้แล้วมันจะลามเข้าต้น
ตัดเลยบ่
ไอ้ฟูซาเรียมเนี่ย บ่ มันมียาทาบ่ล่ะ
มี มี เดี๋ยวมาตัด เดี๋ยวมาตัด
เดี๋ยวค่อยตัด ตัดตอนมันมียามาทา มาทาดักเชื้อโรคไว้ ในตรงไหนดอกอีก
ปลูกเม็ดไว้เห็นปะ
โอ้
เนี่ย ปลูกเม็ดในสวนที่มันเสียบยอดเอานี่ นี่ใกล้จะได้เสียบได้แล้วนี่
โอ้
ปีเดียวเด้นี่
ปีเดียว เออ งามอยู่
ปีเดียว ปีเดียว
งาม งาม งาม
งามแล้วเนี่ย นี่ก็เสียบได้แล้วนี่
มา เสียบ ปีนี้สวนทุเรียนเสี่ยบุญส่งนี่งาม งาม งาม
เบิ่งใบ เบิ่งใบ
ใบมันเขียว ผ่านอยู่พี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วเขาได้ไม่หลายครับ ได้จักตัน ได้ไม่ถึง 10 ตันมั้งปีที่แล้ว
บ่ถึง บ่ถึง
ไม่ถึง 10 ตัน
ตัวนี้ก็บ่ติดจักหน่วยเด้นี่
ต้นนี้นะ
อ๋อ
โอ้
ไอ้ที่ลงคลิปนี่ ถ้าต้นนี้ได้นี่ ต้นที่เป็นพระเอก
โอ้ ที่แรกอะ เลยบ่ม นี่เป็นดอกไหมนี่ ที่มีติดนี่
กำลังออก
กำลังออกคือกัน
เออ มันจะแต่งไปบางหันเนี่ย ก็เลยตัดยอดเลย
โอ้ ต้องตัดยอดด้วยบ่นี่ แต่งแล้วด้วยนี่ต้นนี้
แต่งแล้ว
ไหนไปดูดอกอีกต้นไหนอีก
ไป
โอ้ ก็ดอกทุกต้น ต้นนี้นี่ก็แม่น
แม่น
นี่ก็แม่นเด้นี่
นี่ก็แม่น ต้นนี้บางหันก็รอบบางหันก็บ่ได้นี่ พอดีมันป่วยก็เลยบ่ทันได้เอาดอก
ในข้างหน้ามันก็แม่นบ่
แม่น
โอ้ ทุเรียนหลายอยู่ตัวนี้แม่ โอ้ นี่ก็ออกดอกแล้วพี่น้องเอ้ย ตีว่าออก 80 เปอร์เซ็นต์ครับดอก เนาะ แม่นบ่
ครับ
80 เปอร์เซ็นต์ ที่ว่าไม่มีดอกก็ประมาณ 20 เปอร์เซ็นต์
นี่ตัวนี้เสียบยอด
เป็นไง เสียบยอด
อ๋อ นี่เสียบยอด
จักปีแล้วนะ
5 ปี
โอ้ ทุเรียนเม็ด
ทุเรียนเม็ดมาปลูกไว้ นี่ต้นแรกที่เสียบติดอะ ต้นวิชาแรกเลย
อ๋อ ติดรอบวิชานี่
ต้นแรกเลยนี่ ติด
5 ปีครับ ปีนี้จะติดดอกอยู่ นี่ติดยังนี่ ยังดิ
ติดแล้ว ติดแล้ว
เริ่มติดแล้วบ่
กำลังออกอะ
อ้าว แปลก
นี่มาเบิ่งใต้ต้นนี่กำลังออกอะ
แปลก แปลกตรงไหน แปลกที่ว่ามาออกดอกหน้าฝนนะพี่น้อง
นี่ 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 กำลังออก
นี่เด็กกำลังออกดอก
กำลังแทงออกนะ
นี่ดิ กำลังแทง ไม่ได้พูดมั่วเลยครับ ของจริงเลยครับเนี่ย
หน้าเทิง
ไม่เป็นไร ของจริงทั้งนั้นเลยพี่น้อง โอ้ หนูเป็นไร หนูออกแล้วหนูเหยียดเป็นมะเขือพวงเล็กแล้วนี่ โอ้ คัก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  มาขโมยมีทุเรียนดอกหน้านี่นะ โอ้ ผ่าน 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 เสีย นี่ทุเรียน คือมีแต่งามๆ แต่มัน นี่ทุเรียนได้จักปีนี่
8
7-8 ปีบ่
8
โอ้ 8 ปี โอ้ เดาเกือบถูกเลยนี่ โอ้ ทุเรียนหนาอยู่ข้างหลังนี่ตัวพี่น้อง ต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ เดสโมเล่ เหลือแต่ต้นสาวรุ่น 8 ปี 10 ปีอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ทุเรียนหลาย ดอก 80 เปอร์เซ็นต์ 200 ต้น ติดดอกอยู่ 170 ต้น มีติดอยู่ 30 ต้น รู้พี่น้องเอ้ย ไง
บ่ทันแต่งทำได้นี่ ยังบ่ทันแต่ง
โอ้ ดอกจริงๆ ของเขานี่ยังไม่ทันได้แต่งเลย มันออกดอกเฉยพี่น้อง โอ้ เข้าท่า เข้าท่า
มีทุกต้น
ไม่จำเป็นต้องเปิดตาดอกได้ไง
เออ ไม่ได้เปิดเลย
ไม่ต้องเปลืองยาเปิดตาดอกได้ไง
ไม่ได้เฮ็ดหยังเลย
เออ มันออกเอง มันจะสั่งลาไหมแค่นั้น นี่ นี่ ป่วยนี่ นี่รักษาได้นี่
สั่งลา
ป่วยแล้วนี่
เออ
ป่วยแล้ว ป่วยแล้ว นี่ป่วยถึงนี่เลยนี่
เออ อันนี้บ่ยาก
เออ บ่ยาก ป่วย ป่วย ป่วยรักษาเลย
ทาแป๊บเดียวหาย อันนี้บ่เป็นหยัง
ได้ยาเทวดาวะ
ยาเทวดา
มียาเทวดา รีบรักษาโลดเนี่ยอันนี้ นี่ครับพี่น้อง เดินสำรวจทั่วสวนแล้ว เชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์แล้วครับว่าออกดอกจริงๆ ครับ ครับ คลิปนี้ขอปิดคลิปแค่นี้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย